ข้อที่8เนี่ยเขาบอกว่าจากรูปนะครับจุด P จุด Q จุด R เป็นจุดศูนย์กลาง รัศมีมี1หน่วย2หน่วย3หน่วยดังรูปนะครับ วงกลมทั้ง3เนี่ยสัมผัสกันหมดนะครับ ในแนวเส้นตรงเดียวกัน ถ้าเส้นตรงสัมผัสวงกลม2วงที่ A และ B นะครับเขาถามว่า AB จะยาวกี่หน่วย ข้อนี้หาตรงนี้นะครับนี่นะดูดีๆนะหาจุดนี้นะครับจนถึงจุดนี้นะครับ ที่เป็นจุดสัมผัสวงกลมหมดนะแต่โจทย์ข้อนี้อยากหาความยาวเส้นนี้ครับ นี่ครับความยาวเส้นนี้ นี่ และความยาวเส้นนี้มันยาวกี่หน่วยนะโจทย์ข้อนี้ต้องดูว่ามันจะยาวกี่หน่วย นะครับ จะคิดยังไงอ่ะ ข้อนี้จะคิดยังไงอ่ะ นั่นสิ จะคิดยังไง อ่ะถ้างั้นมาลองคิดตามพี่นะครับ ถ้าโจทย์ข้อนี้ถ้าเราจะเริ่มคิดจริงๆเนี่ย เขามีข้อมูลอะไรให้บ้าง เขามีมาให้ว่า ไอ้ตัวที่เขาให้ข้อมูลมานะครับว่ารัศมีเนี่ยมันมี1มี2มี3มันคือตรงไหนบ้าง คือโจทย์ข้อนี้ รูปที่ให้อ่ะอย่าคิดว่ามันเป็นรูปที่สมบูรณ์แบบแล้วเราสามารถวัดมาตราส่วนได้จากไม้บรรทัดนะครับ มันวัดไม่ได้หรอกครับ คือรูปมันไม่ใช่อัตราส่วนที่เป็นตรงไปตรงมาครับมันเป็นอัตราส่วนที่เขาสมมุติขึ้นมาเท่านั้นเอง มันอาจจะตรงไม่ตรงไม่รู้แหละแต่เขาอยากให้เราคิดจากตัวเลขไม่ได้ดูจากรูปแล้วเอาไม้บรรทัดทาบมาตราส่วน เหมือนกันรูปเกี่ยวกับมุมครับข้อสอบที่สอบเข้าเนี่ยถ้าเป็นรูปเกี่ยวกับมุมเนี่ยบางครั้งเนี่ย30องศาโอ้โหมาถ้าจะ90อยู่แล้วก็มี คือรูปเนี่ยเขาต้องการให้มันเบี้ยวๆบูดๆเพราะไม่งั้นเนี่ยหนูจะใช้ไม้โปรเทคเตอร์ครึ่งวงกลมไปทาบแล้วหนูได้คำตอบเลยอย่างเงี้ยคือจบเลย อย่างนี้ข้อสอบแบบนี้คือถือว่าไม่โอเคครับเพราะว่ามันเป็นข้อสอบที่ไม่ได้คิด มันต้องเป็นข้อสอบที่หนูต้องคิดเลขจากตัวเลขที่ให้ มุมจะไม่ตรงอยู่แล้ว เหมือนกันความยาวตัวนี้จะไม่มีใครตรงหรอกครับ มันจะเป็นลักษณะสเก็ตภาพขึ้นมาให้เห็นเท่านั้นเองแต่ความยาวจริงเนี่ยมันไม่ใช่ความยาวตัวที่หนูสามารถมัดหน้าตัดส่วนได้ ถ้างั้นต้องมาดูรายละเอียดว่ามันให้อะไรมา ข้อนี้หนูต้องรู้คุณสมบัตินี้ของวงกลม นะถ้าเรียนม.3 นะครับจะมีคุณสมบัติของวงกลมนี้เกิดขึ้นทันทีย้ำอีกทีนะครับ วงกลมตัวนี้ครับ เขาบอกว่าถ้านิ้วนี้เป็นจุดศูนย์กลางนะครับ แล้วไม่ว่าจะมีเส้นสัมผัสมาจากทางไหนก็ได้มาจากทางไหนก็ได้มาทางนี้อย่างนี้ก็ได้ปึ๊บเนี่ยแตะตรงนี้ก็ได้ หรือจะแตะตรงนี้ก็ได้ เนี่ยครับ แต่ขอให้เป็นเส้นสัมผัสวงกลมนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือ ตรงนี้ครับมันจะตั้งฉากกับรัศมีเสมอ ตรงนี้ด้วย มันจะตั้งฉากกับรัศมีเสมอ ไอ้คุณสมบัติตัวนี้ครับที่เราต้องได้ โอเคป่ะมันคือคุณสมบัติที่เราต้องรู้เลยนะจำเป็นมากนะครับโอเคถ้างั้นเดี๋ยวพี่จะทำให้ดูนะครับว่าพี่เอาคุณสมบัตินี้ไปใช้อะไร ดูนะ จากโจทย์ข้อนี้นะครับเริ่มต้นนะครับมาดูที่รูปนะครับพี่บอกแล้วนะมาตราส่วนพี่ไม่เป๊ะนะแต่พี่สนใจการวางในมุมที่กำหนด จากคุณสมบัติข้อนี้นะครับคำถามตรงนี้ครับ สัมผัสไหมจุดเนี้ย สัมผัส แล้วถ้าสัมผัสนะครับตรงนี้ครับมันจะเกิดมุมตั้งฉาก โอเคนะอ่ะไม่แค่นั้นนะครับ อันนี้ จุดนี้ครับสัมผัสไหม สัมผัสครับแล้วถ้าสัมผัสเนี่ยจุดนี้ตั้งฉาก โอเคนะแล้วตอนนี้นะสิ่งที่พี่จะทำนะครับพี่กำลังจะเอาเส้นนี้ครับความยาวเส้นนี้ เลื่อนลงมาวางตรงนี้ ดูนะถ้าพี่เลื่อนมาวางมันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ครับ นี่ มันจะมาอยู่ตรงนี้มันจะมาอยู่ตรงนี้ ประมาณนะครับประมาณไว้นะอยู่แถวนี้ แล้วมีคำถามนะครับวงกลมวงแรกวงกลมวงแรกนะครับ รัศมี1วงกลมวงที่2รัศมี2วงกลมวงที่3รัศมี3ถ้างั้นคำถามเลยไอ้นี่3ไหม แล้วไอ้นี่1ไหม ใช่ครับ ใช่เลย เพราะตัวนี้มันมาจากรัศมีตัวแรกแล้วพี่เลื่อนมันลงมา มาเจอกับไอ้ต่อกับไอ้ตัวรัศมีเบอร์3มันก็จะกลายเป็นยาว4ครับ แล้วสิ่งที่เกิดคือตอนนี้ครับไอ้เส้นตรงเส้นนี้ของพี่ทั้งหมดเนี่ย พี่เลื่อนลงมาตรงนี้ ให้มันมาต่อตรงนี้ ปึ๊บ และไอ้เส้นนี้ครับมันคือเส้น AB ที่พี่ต้องการ ใช่ไหม แต่มันมีอีกเส้นหนึ่งที่พี่กำลังจะได้คือนี่ครับจากจุด P ไปหาจุด R ครับ นี่ครับไปหาจุด R เห็นยัง มันคือสามเหลี่ยมมุมฉากเพราะตรงนี้ก็มุมฉากถ้างั้นข้อนี้มันคือสามเหลี่ยมมุมฉากตัวเบ้อเริ่มเลยซ่อนอยู่ตรงนี้ ถ้างั้นไอ้ตรงนี้ง่ายแล้วครับเพราะอะไรครับไอ้ความยาวทั้ง3อันเนี่ย เรารู้แล้วไง ถามนะ พี่ขอมาสเก็ตภาพใหม่ข้างล่างนะครับมันจะได้ไม่ตีกันกับรูปข้างบนนะรูปที่พี่ต้องการทำตอนนี้มันจะเป็นอย่างนี้ครับ ชึบ นี่แล้วลงมานี่ปึ๊บ แล้วตรงนี้ตั้งฉาก ปึ๊บ โดยด้านนี้ของพี่อ่ะมันคือเลข4ส่วนด้านที่พี่อยากได้อ่ะมันคือ AB ส่วนข้างบนตรงนี้ครับไอ้ข้างบนตรงนี้ มันจะมาจากความยาวรัศมีตัวแรกแค่นี้ก่อน ชึบ1บวกใครบวกความยาวตรงนี้เลยครับแล้วความยาวตรงนี้คือเส้นผ่าศูนย์กลางของวงกลมอันที่2ถ้างั้นมันจะบวก4ครับ ทำไมบวก4เพราะรัศมีมัน2ไง แล้วตัวสุดท้ายบวกใครครับเนี่ยครับตัวนี้ตัวสุดท้ายถ้างั้นตัวนี้บวก3ครับเพราะมันแค่รัศมีเส้นเดียว ถ้างั้นเอาตรงๆนะความยาวด้านนี้ทั้งหมดเนี่ยมันคือ8ถ้างั้นข้อนี้จบโดยการปีทาโกรัสไงครับ ถ้างั้นข้อนี้จบโดยการปีทาโกรัสแล้ว ข้อนี้ปีทาโกรัสได้แล้ว โอเคนะครับถ้างั้นข้อนี้ถ้าปีทาโกรัสได้นะครับด้านที่ยาวที่สุดคือด้านนี้ครับ คือ8ถ้างั้นข้อนี้ด้านที่ยาวที่สุดของพี่คือ8กำลัง2แล้วลบด้วยด้าน4กำลัง2ถอดรูท มันจะกลายเป็น AB นั่นเอง ถูกไหม ถ้างั้นข้อนี้ครับไม่มีอะไรยากเลยครับปีทาโกรัสก็หลุดแล้ว8 8 64ลบทิ้งด้วย4กำลัง2ได้16แล้วถอดรูท ถ้างั้นข้อนี้คำตอบมันจะกลายเป็นรูท48แล้วรูท48เนี่ยมันถอดไม่ได้ลงตัวพอดีเป๊ะหรอกครับแต่เราสามารถดึงตัวเลขได้ถ้างั้นข้อนี้สามารถดึง4ออกมาได้แต่ติดข้างในรูท3ถ้างั้นคำตอบข้อนี้เลยกลายเป็นความยาว4รูท3นั่นเองถ้างั้นคำตอบข้อนี้จบเลยครับ AB ยาว4รูท3หน่วยจบครับเรียบร้อย มีคำตอบให้เรียบร้อยแล้วครับ โอเคไหมถ้างั้นคือข้อนี้ต้องรู้คุณสมบัติของการสัมผัสกันของเส้นที่มาสัมผัสวงกลม นะครับแล้วก็ต้องใช้คุณสมบัติตัวนี้ครับมาสร้างเป็นสามเหลี่ยมเพิ่มเติมได้แล้วก็ใช้วิธีพีทาโกรัสเข้าไปผสมแก้ในการคำตอบ นะครับ นะข้อนี้ก็สนุกดีนะข้อนี้ต้องหัดมองรูปและบอกก่อนนะอย่าใช้วิธีเอาไม้บรรทัดทาบแล้วเทียบมาตราส่วนเป็นไปไม่ได้ครับที่เขาจะออกข้อสอบให้หนูทำแบบนั้นนะครับนะก็ฝากเอาไว้ให้ดูนะครับข้อนี้โอเคนะครับ